ครับวันนี้ช่อง Freedom IT ของเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวตลาดโรงเกลือที่จังหวัดสระแก้วครับสระแก้วเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่เคยมาเที่ยวที่จังหวัดนี้นะฮะทีมงานครับทีมงานมือปืนนี่น้องบามพี่เจมส์ครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในตลาดโรงเกลือของจังหวัดสระแก้วกันนะครับ ว่าที่นี่เขามีอะไรขายบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับไป ครับพอเพื่อนๆมาถึงตลาดโรงเกลือเนี่ยเพื่อนๆก็เอารถเข้ามาจอดด้านในเลยครับมันจะมีที่จอดรถว่างให้เป็นที่เป็นที่เลยนะฮะ นี่ตอนนี้ผมก็เอารถมาจอดแล้วเดี๋ยวรอพี่คนนึงนะครับตอนนี้เขาไปเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวเรามาเดินดูของกันนะครับ ว่ามีของอะไรน่าสนใจบ้าง ร้านขายของเลยเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนี่ข้างในก็จะเป็นล็อกที่เขาเอาไว้ขายของกันนะครับด้านหน้าที่ผมกำลังเดินไปตรงนี้ครับ ฝั่งซ้ายมือนั่นก็จะเป็นร้านขายของ นะฮะมีเยอะเลยนะครับสินค้า นี่ค้าคนหนู อุ้ยนุ่มเลยฮะ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายกระเป๋านะฮะ โอ้มีรถไฟฟ้าด้วยเพื่อนๆนี่เห็นไหม มีรถไฟฟ้าด้วยเยอะเลยนะครับเยอะเลยเห็นไหม โอ้อันนี้ร้านขายแว่นตา อันนี้ร้านขายอุปกรณ์กางเต็นท์นะครับ Adventure ครับเดี๋ยวตอนนี้เราข้ามไปอีกฝั่งถนนนึงนะครับ อีกฝั่งนึงก็จะมีร้านขายของเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันไป นี่ร้านในห้อง ร้านขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ มีหลอดไฟปลั๊กไฟอะไรเต็มเลยนะครับ นี่โอ้ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นล็อกยาว ไปแล้วก็สองข้างก็จะมีร้านขาย เยอะมากนะครับเพื่อนๆนี่ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมันจะมีอะไรขายบ้าง มันกระเป๋า โอ้นี่ร้านขายรองเท้า เยอะเลย โอ้นี่จะเป็นบรรยากาศด้านในนะครับเพื่อนๆโอ้ยเยอะมากเลย โซนนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะฮะเพื่อนๆนี่มีผ้าม่านโดยสวยเลยนะครับนี่ใครชอบก็มาเดินซื้อกันได้นะฮะ นี่ก็จะเป็นพวกกระเป๋านะฮะ กระเป๋าเสื้อผ้า ข้างในนี้ก็จะเป็นโซนขาย พวกกางเกง ลายพรางนะครับ พวกผ้าม่านพวกชุดกีฬาอะไรพวกนี้ครับเยอะเลยนะครับ ไม่รู้จะไปทางไหนดีตอนนี้ นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้กันนะฮะ เยอะนี่มันจะเป็นการ์ดกันนี่เข้าไปนี่น่าจะแม่นเนาะ โอ้นี่กระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้านะครับเพื่อนๆเห็นไหม วันนี้แดดร้อนมากนะครับ โซนบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็นขายผ้าห่มทั้งหมดเลยครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับนี่เห็นไหมเยอะมากถ้าใครต้องการพวกผ้าห่มกันหนาวเลยอะไรพวกนี้ สามารถมาเลือกซื้อแถวนี้ได้นะครับ เยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันแล้วนะฮะ
เซ็นทรัลพลาซ่าเหรอ
ไหนเส้นทางนี่เพื่อนๆด้านหน้ามันมีสตาร์พลาซ่าอยู่
สตาร์พลาซ่า
เป็นห้าง แต่ว่าตอนนี้แดดร้อนมากนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันกลับที่พักแล้วนะครับก็ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นสินค้าพวกอุปโภคบริโภคอะไรพวกนี้ฮะ เนาะมันไม่มีสินค้าเฉพาะเจาะจงตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ถ้า ใครสนใจของถูกก็ สามารถแวะมาชมกันที่ตลาดโรงเกลือจังหวัดสระแก้วได้เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วครับบ๊ายบาย